สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกสะใภ้ผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ ชื่อผักบุ้งไฟแดง
เราก็ใส่ไปเลย
แต่ไฟอาจจะไม่แดงนะคะ <laughs> นี่ค่ะ
เนี่ย อร่อยที่สุด
แต่ไฟเราไม่แดงนะคะ
เราปรุงเลย
เออ ใส่เครื่องปรุงเลย
ก็ใส่
ใส่อะไรอีก ใส่ไปเลย
รสดี เอ้ย ไม่ใช่ รสดี
ก็ต้องไม่ไฟแดงนะคะ เดี๋ยวจะวิ่งหนี
ช้อน
ผงชูรสอาจิโนโมโตะ
แค่นี้ก็พอแล้ว
พอแล้ว
ใส่เกลือนิดนึง
ใส่เกลือ
เพราะว่าอันนี้มันก็เค็มอยู่แล้ว ไอ้หอยพอ ไม่ต้องใส่น้ำตาล น้ำมันร้อนแล้ว เอาแล้วนะ แผ่นแรงโอ้โห ผักเยอะนะ
เดี๋ยวแม่วิ่งหนีนะ อย่าแดง
มาก มันเยอะแล้วเนี่ย ไม่ใช่ไม่เยอะ
ใส่ชิ้นนี้เสร็จแล้วนี่ ดีแล้วที่ไฟไม่ขึ้น เออ อันนี้ต้องเรียกว่าผักบุ้งกระทะร้อนนะ <laughs> เพราะว่าไฟไม่ได้แดงเนาะ นั่นแดงค่ะ ไฟโดนน้ำก็แดงค่ะ โอ้ย หอมแล้ว ไฟโดนน้ำก็แดงจริงอะค่ะ ไฟแดงข้างล่างนะคะ ไม่ใช่ไฟแดงข้างบนนะคะ ผักบุ้งไฟแดงข้างล่างกระทะนะคะ ก็ไฟแดงจริงเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไฟแดงค่ะ ไฟแดงหลังล่างกระทะ ผักบุ้งไฟแดงใต้กระทะ ไม่ใช่ผักบุ้งไฟแดงบนกระทะนะคะ
รอแป๊บ
สุกแล้วค่ะ ผักบุ้งไฟแดงใต้กระทะนะคะ นี่ค่ะ ผักบุ้งไฟแดงใต้กระทะนะคะ อันนี้พี่กวินจะไม่เรียกว่าผักบุ้งไฟแดงนะคะ ไฟแดงใต้กระทะค่ะ คือว่าไฟไม่ได้ขึ้นบนกระทะค่ะ <laughs> โอเค ขอบคุณ บ๊ายบาย thank you terima kasih kamsahamnida.